ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะศูนย์การค้ายูดีทาวน์จับมือพันธมิตรจัดกิจกรรมนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันสิบห้า อย่างยิ่งใหญ่อลังการ ศูนย์การค้ายูดีทาวน์จับมือพันธมิตรได้แก่บริษัทไทยเบฟเวอเรจ ยามาฮ่ามอเตอร์ การบินกรุงเทพ ไทยประกันชีวิต DTAC กระทิงแดง เสริมสุขจำกัด และวิทยาลัยสันตพล จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในสื่อสร้างพรีเซนต์ยูดีทาวน์เข้าดาว สองพันสิบห้า เตรียมความสุขความสนุกสนานต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอด สาม วัน สาม คืนเต็ม โดยเริ่มต้นความสุขกับคอนเสิร์ตเพลงรักในสายลมหนาว จากศิลปินวัยรุ่นชื่อดังมากมาย อาทิดาเอ็นโดรฟิน กบ แม็ก จาก The Voice ณ บริเวณซอยห้า ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปเพื่ออัปโหลดและแชร์ความสุขกับต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่พร้อมเหล่าเพื่อนๆตัวการ์ตูนและสิ่งของโอเวอร์ไซส์ขนาดต่างๆ และร่วมส่งความสุขกับการเข้าดาวนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี สองพันสิบห้า ด้วยการร่วมเขียนคำอวยพรปีใหม่ลงบนลูกโป่งกว่าหมื่นลูก และตื่นตาตื่นใจกับการชมพลุที่หลายที่สุดครั้งแรกในภาคอีสาน โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่จะดึงนักท่องเที่ยวให้เดินทางมายังจังหวัดอุดรธานี และเพื่อให้ยูดีทาวน์กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกิจกรรมเข้าดาวปีใหม่ในทุกๆปี ชาวอุดรธานีและนักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเข้าดาว สองพันสิบห้า ณ ยูดีทาวน์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน